ขอบคุณผู้ติดตามค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง <coughs> คือเสลดหลายแท้เนาะ เนาะ เสลดหลายแท้เนาะ เข้าท่านี่เลย ท่านี้เลยเหรอเสือน้อย ถ่ายเสือน้อยท่านอน ถ่ายเสือน้อยท่านอนค่ะ ถ่ายเอาเสือน้อยท่านอนค่ะพี่น้อง เอาเสือน้อยท่านอนก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ถ่ายเอาเสือน้อยท่านอนก่อน <coughs> สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย โทรศัพท์ก็เสียบไฟบ่เข้า <coughs> แบตเตอรี่บวม เสียบไฟบ่ค่อยเข้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <coughs> อันข้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อ 6 ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทั้ง 6 ล้านดวงใจ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome to my house. Thank you. ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ โทรศัพท์ก็จักเป็นแนวใดดอก เป็นนั่นค้างๆ จอซะพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็เป็นค้างๆ จอจั่งใดบุ โอ้ยเนาะ เน็ตบ่ดีคือจั่งใดน้อเนาะ บ่ได้นั่นนะ มื้อนี้เอาไปเปิดเบิ่งเขาเจ้าเบิดมื้อ เน็ตเลยสิเบิดเลย ไปซอยบ้าน ซอยบ้านนั้นบ้านนี้ นี่เน็ตเครื่องนี้เติม 300 มันใกล้สิเบิดเดือนแล้ว เน็ตเลยช้าซะได้บุ เพราะว่าเอาไปจอดไว้เพิ่นตั้งโดน ไปๆ มาๆ เน็ตก็สิเบิดแล้ว อันคันเฮาเติมพันกว่าจั่งค่อยไค เอาไปจอดไว้ก็บ่เป็นหยัง คือเครื่องนี้ เครื่องนี้เติมเป็นพันพี่น้อง บ่มีปัญหาเลย เติมเป็นพัน อันเติม 200 300 อยากเน็ตเบิดไวอยู่ คันไปจอดไว้โดนๆ แหน่ก็เบิด กับเฮาขึ้นไลฟ์ก็เบิดนี่ ก็สิเบิดแล้วล่ะ จั่งซี้แล้วมันค้าง มันใกล้สิได้เวลาเติมเน็ตแล้ว คันใกล้สิสิ้นเดือนมาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นค้างๆ คือค้างๆ อยู่ว่า โอ้ยเนาะ เป็นค้างๆ คาๆ พี่น้องเอ้ย นาย